ก็พลอยบุษราคัมเม็ดรวงข้าว อยู่บนผิวมะเฟืองเขียวอ่อน ครับก่อนจะมาเป็นสีเหลือง ก็ผ่านความเขียวมาแล้วบางเม็ดนะครับ ถ้าเป็นพลอยจากธรรมชาติก็หล่อหลอม เป็นสีสัน นะครับแตกต่างกันไปแล้วแต่ความร้อนแล้วแต่ระยะเวลาของ วัตถุธาตุคือพลอยอันนี้นะครับ จะใช้เวลา อยู่กับโลกนี้มาเป็นแรม หลายร้อยปีหลายล้านปีนะครับ ก็เป็นทรัพยากรที่มาแปลเป็นทรัพย์ เป็น ของที่มีค่าอยู่กับ ตัวมนุษย์นะครับ เขาให้ คุณค่าเพราะว่ามีแสงมีสี มีสีสันนะครับ ก็แล้วก็มีน้อย หายาก ก็กลายเป็นของที่มีค่าแล้วก็มี ประโยชน์สำหรับผู้ที่ จะใช้ทรัพย์ถ้าอยู่กับมือคนใด ก็แปลเปลี่ยนเป็นเงินได้เป็นสิ่งของได้เพราะว่าทางสังคมยอมรับนะครับพลอยบุษราคัมหรืออัญมณีที่ มีแสงหรือว่าหินที่มีแสงแวววาวเขาเรียกหินสีต่างๆนะครับ หินทั่วไปจะทึบ สากเพราะยังไม่ได้ที่ ยังไม่ได้ผ่าน ระยะเวลานาน ผ่านความระยะเวลานานหินก็สุกเป็นพลอยเปล่งปลั่งขึ้นมา